รถกระบะราคาถูกราคา 40,000 50,000 กว่าบาท มีตัวไหนน่าเล่นบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถกระบะราคาไม่แพงนะครับ 40,000 50,000 บาทนะครับน่าเล่นนะครับจะบอกว่าน่าเล่นก็บอกอย่างนั้นได้ไม่เต็มปากนะครับต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ารถราคาประมาณนี้ ปีบางคันเก่ามากนะครับและสภาพบางคันโอ้โหเก่าขั้นสุดนะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าใครไม่เป็นงานช่างนะข้ามไปเล่นราคาสูงกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ60,000 70,000 ก็ยังดีนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่สนใจนะครับขี้เหร่บ้างไม่เป็นไรนะครับขอให้ขับไปทำมาหากินได้หาเงินหาทองได้ 40,000 50,000 ขี้เหร่หน่อยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า 600 รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ต้อง VETHAYA
พามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Mitsubishi Strada นะครับ Mitsubishi Strada ตัวโฉมแรกๆเลยนะครับถ้าณปัจจุบันนะสภาพไม่สวยมากนะครับแล้วเป็นตัวเตี้ยเนี่ยหน้าแบบตัวเก่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวไม่สวยมากราคาประมาณ 40,000 50,000 หาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ต้องขอบอกแบบนี้ Strada จริงๆแล้วเนี่ยถ้านับตามปียังถือว่าใหม่มากนะครับถ้านับตามปีเนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพนี้ควรจะราคามาสัก 60,000 ขึ้นไป 70,000 จะได้รถสวยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสไม่สนใจบ้างนะฮะผมเห็นผ่านตามานะครับ 40,000 50,000 เนี่ยมีเยอะเลยนะครับในตัวแคปตัวเตี้ยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทำงานทำมาหากินได้สบายๆเลยนะครับ Strada มีจุดเด่นอยู่นะครับก็คือเป็นแบรนด์ Mitsubishi นะฮะขับสบายเลยนะครับเอามาตกมาแต่งนิดหน่อยใส่ล้อแม็กเท่ๆถือว่าเป็นรถขับประจำบ้านได้เลยสบายๆเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมากันฮะรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Mighty นะครับ Toyota Mighty เนี่ยจริงๆเป็นรถที่แพงมากนะฮะเพื่อนสมัยครับแต่ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะถ้าเป็น Mighty พวก Mighty X Mighty X Plus เนี่ยโอ้ก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับสัก 60,000 70,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mighty ตัวเก่าๆหน่อยนะครับตัวโอ้สนิมเขอะเต็มคันนะฮะราคาประมาณ 40,000 50,000 เนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับทางด้านของ Toyota แบรนด์ Toyota จุดเด่นมีแน่นอนนะครับซ่อมง่ายดูแลง่ายอะไหล่มีเยอะบานเบอะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ยังเป็นจุดเด่นที่สุดของรถมือ 2 ที่กันเรสซิ่งแนะนำอยู่นะ อะไหล่หาง่ายๆ ซ่อมง่ายๆนะครับรถมือ2เนี่ยให้มองจุดนี้เป็นประเด็นหลักนะครับบางคันรถคันใหม่ๆนะฮะรุ่นใหม่ๆเนี่ยซ่อมยากนะครับอนาคตขับยากไม่แนะนำเหมือนกันนะครับแต่เนี่ยรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะฮะแต่ซ่อมง่ายดูแลง่ายแต่งของแต่งเพียบอย่างนี้นะฮะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานดีแน่นอนนะครับแต่ว่าดูเป็นคันไปนะถ้าคันไหนไม่สวยนะฮะราคานี้ได้เลยนะครับ 40,000 50,000 แต่ถ้าใครคิดว่าอยากไปเอาคันที่สวยนะครับแบบโอ้โหสวยวิ้งเลย Mighty X Plus อะไรพวกนี้นะครับก็จำเป็นต้องเพิ่มเงินสักหน่อยนะครับ 60,000 70,000 80,000 ต้องมีให้เห็นนะครับเพราะรถโตโยต้าแพงเสมอยิ่งเป็นกระบะแพงมากนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนั้นมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Nissan Frontier Nissan Frontier นะครับตัวโฉมแรกเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาใช่ไหมครับเก่านิดนึงแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวไม่สวยเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นตัวที่ไม่ค่อยสวยมากนะราคานะครับจะเริ่มต้นประมาณสัก 50,000 กว่าบาทหาซื้อได้แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับแต่ Nissan Frontier ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะเขาจะมีตัวเก่าตัวใหม่อยู่นะถ้าเป็นตัวใหม่ๆหน่อยนะครับก็ยังราคาประมาณสัก 60,000 70,000 ต้องเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแรกนะฮะ Frontier ตัวแรกๆเลยเนี่ยราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทก็เริ่มมีให้เห็นนะครับก็เลือกคันที่สวยที่สุดเสมอก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า 50,000 60,000 นะฮะยังไม่สวยก็ขยับขึ้นไปเป็น 70,000 นะครับย้ำอีกทีนะรถกระบะถือว่าเป็นรถที่แพงอันดับต้นๆของไทยเสมอนะครับนี่ขนาดปีเก่าขนาดนี้นะจะไป 20 ปีแล้วก็ยังราคาสูงอยู่นะครับก็แนะนำว่าเอาคันที่พร้อมๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นช่างบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับก็ขี้เหร่หน่อยไม่เป็นไรนะครับขอให้รถขับดีหาเงินหาทองได้ก็เป็นอันโอเคนะฮะอันนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ Nissan Big M นะครับโอ้โหนี่เก่ากว่า Frontier ลงไปอีกนะครับ Nissan Big M เนี่ยณปัจจุบันนะครับถ้าไม่สวยเนี่ยมี 30,000 ให้เห็นแล้วนะครับแต่ถ้าราคาแนะนำกันเรซิ่งยังแนะนำว่า Big M นะครับควรจะอยู่สัก 4-5 หมื่นขึ้นไปนะครับ Nissan Big M เนี่ยถือว่าเป็นรถระดับตำนานรุ่นหนึ่งเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีพ่อค้าแม่ขายนะครับหลายๆท่านยังใช้อยู่นะฮะถามว่าเพราะอะไรเพราะโอ้โหทนโหสุดยอดเพื่อนไหมครับอายุอานามไม่น้อยนะฮะหลายสิบปีเข้าไปแล้วณปัจจุบันยังหาเงินหาทองหลักแสนหลักล้านให้ได้อยู่เลยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มมากๆนะฮะอันนิสสัน Big M เนี่ยมีหลายแบบนะครับมีหลายรุ่นหลายแบบหลายปีมากๆนะครับก็แนะนำว่าถ้าราคาประมาณนี้ก็เอารถคันใหม่ๆหน่อยแล้วกันนะครับเอาปีใหม่ๆหน่อยแล้วกันรูปร่างหน้าตาเท่ๆสวยๆหน่อยแล้วกันจุดเด่นนะฮะของ Nissan Big M นะครับแคปค่อนข้างใหญ่ถ้าใครนะฮะอยากจะมีช่องเก็บของมีคนนั่งทางด้านท้ายไปด้วยนะครับถ้าอยู่ในเก๋งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าถือว่าดูดีใช้ได้เลยสบายนะครับเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเครื่องถ้าได้ฝาแดงเข้าไปเนี่ยโอ้โหแรงไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นรถที่การซิ่งแนะนำรุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนสมาชิกก็ดูเป็นคันไปนะคันไหนขี้เหร่คือมันก็ขี้เหร่จริงๆนะฮะ เอามาทำก็ยากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอคันพร้อมๆที่สวยยังถือว่าใช้ได้นะฮะมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mazda Familia นะครับหรือว่า Mazda น้อยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหราคาเพื่อนไหมครับ บางคันนี่30,000กว่าบาทเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเอาสีสวยนะให้สวยก็ต้องมีประมาณสัก 40,000 50,000 ขึ้นนะครับ บางคันมีของตกแต่งให้ด้วยนะ ตกแต่งสไตล์แคมป์สไตล์ touring ให้ก็ยิ่งดีไปใหญ่นะครับ แต่ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ รถ Mazda Familia เนี่ยเพื่อนสมาชิกจะไปหวังอะไรมากไม่ได้นะครับ จะไปบรรทุกหนักๆ หรือจะเป็นบรรทุกที่มันแบบโอ้โหต้องแบบใช้พละกำลังอะไรแทบจะไม่ได้แล้วนะฮะณปัจจุบันด้วยอายุอานามของเขาด้วยจริงๆด้วยไซส์ของเขาด้วยนะครับณปัจจุบันเนี่ยแนะนำว่าแบบนี้นะครับถ้าขนของที่ไม่ต้องแบกน้ำหนักมากมายนะครับเอาไปขับหล่อๆนะครับแต่งสไตล์ touring เอาเสื้อผ้าไปขายตลาดนัดอะไรพวกนี้ยังถือว่าใช้ได้ Familia นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้คุณผู้ชายคนขับแล้วกันนะครับเพราะว่าอายุอานามเยอะนะต้องได้ซ่อมแน่นอนสำหรับ Mazda Familia นะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงขับนะผมว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับไปหารถที่มันแบบต้องไม่ต้องซ่อมเยอะแยะมากมายอย่างนี้ดีกว่านะครับ Mazda Familia ยังเป็นทางเลือกได้เพราะมีกระบะนะครับแต่ว่าให้เป็นโจทย์แบบท้ายๆแล้วกันนะถ้าไม่จำเป็นแนะนำว่าไปเล่นเครื่องอื่นดีกว่านะฮะเล่นเครื่องดีเซล ถึกๆทนๆดีกว่าซ่อมง่ายๆดีกว่านะครับมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Isuzu TFR นะครับ Isuzu TFR เนี่ยโอ้โหณปัจจุบันนะฮะมีให้เลือกหลายตัวหลายแบบมากนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ TFR นี่คือกระบะที่แพงอันดับต้นๆของตลาดเลยนะถ้าเปรียบเทียบปีต่อปีนะฮะแต่ถ้าถามว่าราคาเมื่อ 4-5 หมื่นเนี่ยมีหรือเปล่ามีนะครับแต่ต้องใช้คำว่าอย่างนี้สนิมเขอะทั้งคันใช่ไหมครับ 40,000 50,000 นี่ต้องแบบโอ้โหว่าขี้เหร่ไม่รู้เรื่องนะฮะแต่ขอให้เครื่องดีไว้ก่อนขอให้ขับได้นะฮะสมรรถนะนี่ก็พอไปได้ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ 40,000 50,000 TFR เป็นรถที่ซ่อมง่ายดูแลง่ายที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับในตลาดของรถมือ2นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะถ้าได้ 40,000 50,000 จะขี้เหร่มากเข้าใจไหมครับถ้าเราขยับไปได้เป็น 60,000 70,000 เนี่ยจะได้รถที่สวยขึ้นนะครับผมแนะนำว่าขยับขึ้นไปเลยเอารถที่สวยพร้อมๆที่สุดเสมอนะครับแต่ถ้าใครไม่สนใจนะเอาไปขี่ลงไร่ลงนาทั่วไปนะฮะอยู่อู่ซ่อมรถทั่วไปนะครับประมาณสัก 4-5 หมื่นก็ใช้ได้ TFR นะครับแต่ถ้าขยับขึ้นไปได้มันก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นนะทั้งดากอนนะฮะทั้งดากอนไอทั้งมังกรทองโอ้โหเลือกได้สารพัดเลยอะไหล่นี่ต้องถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Isuzu TFR และรูปร่างหน้าตาก็ยังเท่แบบสุดๆด้วยนะครับนี่คือตำนานเงียบพังดังวิ่งของแท้นะครับไปดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mazda Thunder นะครับ Mazda Thunder เนี่ยก็คือเป็นรถคล้ายๆกันนะฮะเป็นฝาแฝดกันเลยก็เรียกว่าอย่างนั้นได้นะครับกับ TFR นะครับเพราะว่าเขาใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะครับMazda Thunder เนี่ยราคาจะถูกกว่า TFR นะฮะถูกกันมากพอสมควรด้วยนะครับเนื่องจากอาจจะรูปร่างหน้าตานะครับของ Mazda เนี่ยไม่ได้หล่อเท่ากับทางด้านของ Isuzu ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของสมรรถนะก็แน่นอนนะเป็นพี่น้องกันก็ใช้ได้เหมือนกันเลยฮะเครื่องก็เครื่องเดียวกันนี่แหละครับภายนอกภายในก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยว่างั้นนะฮะแต่ขับดีทั้งคู่ ราคาของ Thunder นะครับหรือว่า B 2005 นี้นะครับราคาไม่แพงเลยนะปัจจุบันนะครับ 40,000 เนี่ยซื้อได้นะครับถ้าเอาสวยๆเนี่ย50,000 ผมว่าซื้อได้แน่นอนนะครับก็ลองดูเป็นคันไปแล้วกันนะถ้าได้คันสวยๆก็ซื้อได้นะครับมาดูรุ่นถัดมานะฮะก็คือทางด้านของ Mazda Fighter นะครับ Mazda Fighter เนี่ยโอ้โหตัวนี้นะฮะจริงๆก็ถ้าเทียบกับปีถือว่าใหม่ใช้ได้เลยนะครับMazda Fighter เนี่ยเป็นตัวก่อนตัว BT50 นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ในกรอบนี้ได้นะครับ 40,000 50,000 จนถึงไล่ไปนู่นเลยนะฮะ 70,000 80,000 นะครับคือต้องแบ่งเกรดอย่างนี้ถ้าไม่สวยนะฮะเป็นตัวเตี้ยนะแล้วถ้าไม่สวยนะครับราคามาสัก 50,000 อะไรประมาณนี้ได้นะครับ 60,000 เนี่ยได้เหมือนกันนะครับได้ตรงนั้นของ Fighter นะครับแต่ถ้าเอาสวยๆดิ้งๆหน่อยก็แนะนำว่าควรจะเล่นสัก 7-8 หมื่นขึ้นไปหรือถ้าเป็นตัวยกสูงของ Fighter ก็ต้องมีประมาณสักโอ้โหเกือบ 90,000 เป็นแสนนู่นเลยนะครับราคาจะแกว่งเป็นกรอบกว้างๆอย่างนี้เลยนะฮะแต่จุดเด่นเขาก็มีเหมือนกันนะฮะ Mazda Fighter เนี่ยนี่คือรถที่เปิดแคปได้ทุกท่านก็ถือว่าเป็นรถกระบะ gen ใหม่นะเพราะที่ผมไล่เรียงมาก่อนหน้านี้เปิดแคปไม่ได้สักอันเลยนะครับแต่ Mazda Fighter เปิดแคปได้นะฮะเป็นบางคันนะฮะถ้าเลือกดูดีๆเนี่ยก็จะมีบางคันที่เปิดแคปได้ข้อดีก็คือว่าเวลาที่มีผู้โดยสารนะฮะจะขึ้นไปแคปเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับโอ้โหเปิดแคปนี่ขึ้นสบายเลยนะฮะจะเก็บข้าวเก็บของก็สบายเลยนะแต่ก็ดูเป็นคันไปแล้วกันนะเพราะว่าทางด้านของ Mazda Fighter ถ้าพังถ้าเสียถ้าขี้เหร่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ 50,000 ถึงจะถูกขนาดไหนก็ไม่แนะนำนะครับขยับไป 60,000 เลยนะฮะเอารถพร้อมๆที่สวยดีกว่านะครับมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Nissan NV นะครับ Nissan NV เนี่ยนี่คือรุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับตัวสวยๆเนี่ยราคาประมาณสัก 4-5 หมื่นหาซื้อได้และถือว่าเป็นรถที่ยังใช้งานดีใช้ได้อยู่นะฮะNissan NV เนี่ยต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเครื่องของ Nissan NV นี่คือรถเบนซินนะครับเครื่องเขาเป็นเครื่องเบนซินถ้าจะขับนะฮะไปขับลุยขับเต็มที่อะไรแบบน่าจะไม่ไหวเพื่อนไหมครับเพราะเป็นเครื่องแบบไม่ได้ลงไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะไปลุยขนาดนั้นนะฮะถ้ามอง mindset ของตอนนั้นนะฮะ NV เนี่ยก็คือเป็นรถเก๋งนั่นแหละครับแต่เป็นรถเก๋งที่มีกระบะนะฮะจุดเด่นก็คือว่าขับในเมืองก็จะเรียบมากนะฮะสบายๆนิ่มๆนะครับมีกระบะบ้างนะฮะเอาไว้ใส่ข้าวใส่ของขนนู่นขนนี่ไปขายนะครับคือประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าบรรทุกแบบหนักๆมากๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะฮะแต่จริงๆเขาก็บรรทุกได้นะแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะอายุการใช้งานเนี่ยอาจจะเสื่อมเร็วว่าอย่างนั้นนะอาจจะพังเร็วว่าอย่างนั้นเพราะว่ารถอายุอานามก็เยอะนะครับเน้นว่าขายของง่ายๆดีกว่านะฮะขับสบายๆนิ่มๆดีกว่าแต่ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่แนะนำอยู่นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อคันที่สวยๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อคันขี้เหร่มากก็เริ่มจะซ่อมยากแล้วนะครับด้วยปีของเขาก็เก่ามากๆแล้วด้วยนะครับส่วนนี้ก็คือรถกระบะนะครับที่ราคามาสัก 40,000 50,000 นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะฮะผมแนะนำว่าข้ามไปเล่นราคาแพงๆขึ้นไปเลยดีกว่านะ60,000 70,000 จะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวยังพอได้นะครับประมาณสัก 50,000 กว่าบาทยังเล่นได้อยู่นะครับดูเป็นคันๆไปแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ